ครับมติที่ประชุมออกมาแล้วนะครับสำหรับการปรับเงินเดือนของแรงงานต่างชาติที่ไต้หวันนะครับ เป็นเงินเดือนของปีหน้านะครับจากเดิมนะฮะที่เราอยู่ที่ปีนี้นะครับ สองหมื่นหกพันสี่ร้อย เหรียญไต้หวันนะครับปีหน้าหนึ่งมกราเป็นต้นไปของปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับปรับเป็น สองหมื่นเจ็ดพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะครับก็เรียกว่าขึ้นมาจากเดิมนะครับ หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันเจ็ดสิบ เหรียญนะครับหรือขึ้นมาประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับของการปรับขึ้นค่าแรงนะครับของแรงงานต่างชาตินะครับ ทั้งไต้หวันเลยนะครับรวมทั้งหมดเนี่ยหนึ่งล้านเจ็ดแสนกว่าคนนะ นะครับที่โดนปรับขึ้นตรงนี้ได้อานิสงส์ในการปรับเงินเดือนขึ้นของไต้หวันในปีหน้านะครับก็เริ่มหนึ่งมกราคมนั่นเองนะครับไม่รวมสำหรับผู้อนุบาลนะครับผู้อนุบาลนั้นไม่ไม่ได้ปรับขึ้นในตรงนี้นะครับผู้อนุบาลนั้นไม่ได้ปรับขึ้นในส่วนของ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะครับก็อันนี้ไม่เกี่ยวกับผู้อนุบาลนะครับและส่วนคนที่ทำเป็นรายชั่วโมงนะครับก็เป็นปรับเป็นหนึ่งร้อยจากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเหรียญเนี่ยกลายเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบสามเหรียญนะครับก็เรียกว่าปรับขึ้นมาพันกว่าบาทนะครับต่อเดือนนั่นเองนะครับเรียกว่าเป็นการปรับทุกๆปีของไต้หวันนั่นเองนะครับข้อดีของมันก็คือเรื่องของเงินเดือนขึ้นเนี่ยนะครับชั่วโมง โอ ที มันก็ขยับตามนะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างนิดนึงนะครับที่สำหรับปีที่แล้วเนี่ยนะครับที่เราเคยทำ โอ ที กันนะครับ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเหรียญเนี่ยถ้าเราหารสามสิบเนี่ยมันตกอยู่วันละเก้าร้อยสิบห้า เหรียญนะครับส่วนปีที่แล้วคือปีนี้นะฮะ สองหมื่นหกพันสี่ร้อย เหรียญของปีนี้นะครับ ได้และเฉลี่ยรายวันอยู่แปดร้อยแปดสิบเหรียญนะครับถ้าเป็นเงินเดือนใหม่เริ่มหนึ่งเวลาปีหน้านะครับจะเป็นที่เก้าร้อยสิบห้าเหรียญนะครับเก้าร้อยสิบห้าเหรียญต่อวันนะครับอันนี้คือเฉลี่ยจาก หนึ่งเดือนนะไต้หวันเป็นรายเดือนนะครับก็เฉลี่ยให้ฟังนะครับเพื่อที่เอาไปหารคิด ชั่วโมงกันนะว่า โอ ที ได้เท่าไหร่นะครับคราวนี้ยกตัวอย่าง โอ ที วันเสาร์แล้วกันนะครับบางคนอาจจะเคยทำ โอ ที วันเสาร์จะรู้ดี โอ ที วันเสาร์เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเราได้อยู่ประมาณสัก เดี๋ยวขออนุญาตดู พันพันสามเก้าสิบหกหรือพันสี่นะครับคราวนี้พอเป็นอัตราเงินเดือนใหม่ในปีหน้าหนึ่งมกราปีหน้าเนี่ยนะครับมันจะได้อยู่ที่ พันเอ่อพันพันสี่ห้าสิบสองนะครับก็เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ ห้าหกสิบบาทนะครับเพิ่มมาห้าหกสิบเหรียญนะครับจากฐานเงินเดือนเก่านะครับฐานเงินเดือนปีนี้อยู่ได้ หนึ่งพันสี่ร้อย วันเสาร์ โอ ที แปดชั่วโมงวันเสาร์ได้ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับส่วนปีหน้าก็จะได้เป็น หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสอง เหรียญนะครับก็ส่วน โอ ที คิด โอ ที อย่างไรเดี๋ยวผมทำคลิปต่อไปให้ให้ให้ฟังแล้วกันนะครับว่าการคิด โอ ที ของปีต่อๆไปคิดอย่างไรนะครับ โอ ที สองชั่วโมงสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงวันเสาร์วันนักขัตฤกษ์คิดอย่างไรเดี๋ยวไปเจอในคลิปหน้าคลิปนี้มาบอกกันก่อนเรื่องของการอัปเดตในการปรับขึ้นเงินเดือนนะครับของทุกปีของที่ไต้หวันนั่นเองนะครับผู้ได้รับอานิสงส์ทั้งหมดหนึ่งล้านเจ็ดแสนกว่าคนนะครับสำหรับแรงงานต่างชาติที่ไต้หวันก็ ดีใจกันนะครับอย่างที่บอกครับทุกๆคลิปเลยคือว่าเงินเดือนขึ้นดีกว่าไม่ขึ้นนะครับถึงแม้จะมีการภาษีต่างๆที่ต้องมาเก็บของเราก็มันเป็นเรื่องปกตินะครับอยู่ที่ไหนก็ต้องเสียภาษีทั้งนั้นนะครับโดยเฉพาะเรื่องของต่างประเทศเนี่ยนะครับก็ต้องเสียภาษีเช่นเดียวกันนะครับต้องบอกเลยว่าเงินเดือนขึ้น สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะครับในปีหน้านะครับก็เพดานภาษีอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ก็อยู่ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพั พันสองร้อยห้า เหรียญนะครับไม่เกิน สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้า เหรียญเนี่ยก็ไม่ต้องเสียภาษีนะครับถ้าใครเกินอยู่ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้า เหรียญก็เสียภาษี หกเปอร์เซ็นต์ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตาม การอยู่ของที่ไต้หวันไปนะครับอยู่ไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบสามวัน ในปีภาษีก็ไม่ต้องเสียก็เสียแค่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนเกินหนึ่งร้อยแปดสิบสามวันขึ้นไปก็เสีย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ตรงนี้ก็รายละเอียดต่างๆมีครับคลิปเก่าๆก็ลองไปดูกันได้นะครับก็เป็นการอัปเดตให้ฟังกันในเรื่องของปรับขึ้นเงินเดือนใหม่ที่ไต้หวันใน มีผลหนึ่งมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ